สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม เอ้ยไม่ใช่ cast เกมดิ รีวิวหรือ cast เกมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ผมว่าเกมเนี้ยมันต้องมี แรงดึงดูดอะไรสักอย่างแน่เลยครับ ดูจาก การศึกษาของผมมา 4,000 ครั้งนะครับ ที่ผมแพ้ตลอดนะครับ นะครับ ชื่อของผมจะเขียนว่าใจก็เข้ามาหรือ เข้ามาเลยอะไรที่มันท้าทายนะครับ ไม่ใช่ท้าทายเด็ดท้าทายแล้วเติมอันเนี้ยไปนะ เป็นผมนะครับ เนี่ยไม่เครื่องหมายข้างหลังเนี่ยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวผมให้เลยจริงๆผมให้บอลเลย มา ผมไม่ไหวแล้วผมเริ่มแล้ว เอ้ยลืมบอกไปครับ เกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อใครแบบ โหเกมนี้มันติดใจจริงๆโอเคครับผมก็จะเริ่มเล่นแล้วกดเพลย์นะครับ เอ้ยนะครับ ลืมบอกไปคนที่ถนัดซ้ายถนัดขวาก็นี่ครับโอเค หนึ่ง การเล่นเกมนี้ได้ก็ต้องเน็ตแรงเหมือนกันนะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะ เป็นไก่นะครับเป็นไก่โต้งนะครับ ครับ ก็อย่าให้เข้าปั๊มได้ก็พอนะครับ มันดูเหล็กๆยังไงชอบกลไหม โอ้ย ไก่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 มาโอ้ย โอ้ยได้แล้วได้ทุนแล้วได้อีกยัง มีไก่อีกยังมีไก่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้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  นะครับ สองโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยเราขออย่างอะไรอะขออยู่อะไรอะ ชื่อว่าอะไรวะดูหน่อยดิ เรายังไม่มี นะ สองปุ่มนี้ครับคืออีกปุ่มล่างสุดครับด้านขวาการให้เนี่ยนะครับ มันจะมีคนเอาเนี้ยนะครับ อันที่สองครับถัดมาจากข้างบนนะครับเป็นปุ่มแยกตัวนะครับ มันเป็น ปุ่มที่พุ่งออกไปนะครับ แต่ผมจะสาธิตเล็กน้อย โอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแต่ผมดูเหมือนสาธิตเองแล้วล่ะ นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมีดีดักคุมะ ใช่ป่าวะ ใครบอกผมก็ได้นะครับ ว่าหมี <laughs> หมีตัวนี้มัน นะครับคนที่เล่นมาใหม่นะครับใครที่ตัวใหญ่กว่าลูกโป่งนี้นะครับสีเขียวเนี่ย ไปอย่าห้ามโดนมันเด็ดขาดมันก็จะแตกกลายเป็นอดีตนะครับแล้วพวกเราก็จะมันแทะเรานะครับ เดี๋ยวเร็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 วหาไม่ไข่ปลานะครับ หายได้สัก100ออกล่าเนื้อออกล่าเนื้อ เขาเรียกว่าวุ โอ้ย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  โอ้ยทำไมข้างบนมันใหญ่จังวะมีดีลาคุมะก็มา ไม่จริง ไม่จริงโอ้ยไก่ไก่ไก่พึบเลยไก่พึบ โอ้ยโอ้ย ไก่ไก่อุ้ย ลิ้น เสียงต้องหล่อเว้ย โอ้ยจะกินข้าวเย็นก็ต้องมานั่งแคส เราก็กลายเป็นอาหารเย็นมันเลยครับตอนนี้โอ้ย เกมมันโง่ขนาดไหนวะ โอ้ย โอ้ยคนไทยคนไทยคนไทยโอ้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 ยแต่ละคนมันตั้งชื่อ เนี่ยดูดิดูมันทำดูมันทำนี่ครับโฆษณามันจะขึ้นตรงนี้กดกาบาทไป เริ่มฉุนแล้วเริ่มฉุนแล้ว มาเริ่มเดี๋ยวดีไฟ มันมีแม่เหล็กอะไรวะเมื่อกี้เรายังไม่ใกล้ขนาดนั้นเรายังไม่ถูกดูดออกไปเลยมันติด เอาแบบนี้ดีกว่า ใครหาเว็บโหลดโปรวางไว้ใต้ลิงก์ผมด้วยนะครับ ไม่ใช่ใต้ลิงก์ดิใต้คลิปผมด้วยครับผมขอร้องเลยผมอยากได้ผมชักฉุนมันแล้วชักฉุนมันแล้วชักฉุนมันแล้ว เอาให้มันแบบอันดับที่หนึ่งเลยแซงอันดับที่หนึ่งเนี่ย อ๋อ แหลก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  นะครับถ้าใครเห็นภาพที่มัน ไงอะ ใครที่เห็นภาพที่แบบ ผมพูดไปก่อนหน้าแล้วแต่ภาพยังมาไม่ถึงก็แปลว่า รูทเครื่องผมมันก็ไม่ค่อยดีนะครับก็ สนับสนุนการแคสเกมมาผมหน่อยด้วยนะครับ โอ้ยแหลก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 บอนี่โอ้ย อ่ะถ้าใครมีปัญหาการลงสกรีนนะครับก็มันไม่ได้ลงตามเว็บหรอกครับก็ <coughs> ใครเก่งภาษาอังกฤษนะครับก็พิมพ์ไปมันก็จะมีรูปหมาขึ้นหมีดีราคุมะมันก็ขึ้นหมีดีราคุมะขึ้นอ่ะครับ อุ้ยไก่ไก่ไก่ โอ้ย เอาดีถ้าผมได้100ผมจะไปบอกแม่ผม มีที่รักมาไล่ตูดผมแล้ว ไอ้ยา โอ้ยนาซานาซา นาซา นาซา จะบอกให้นะครับ การอยู่ ที่ตัวใหญ่ๆกว่านะครับ ห้ามไปแบบตรงๆแบบนี้ครับเราต้องซิกแซกนะเราต้องซิกแซกเมื่อการล็อกโลบอยนะครับแล้วมีใครมาตัดหน้าเรานะครับเราจะถูกกินทันทีนะครับ <laughs> จริงดิถูกกินเลยโอ้ย อะไรวะทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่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 อุ้ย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  ทำไม ไก่เราจะไปเราเป็นไก่แดงอย่าเพิ่งใจเย็น โอ้ย ใครบอกวิธีการเล่นได้มือโปรกว่าผมนะครับก็หย่อนไว้ใต้คลิปผมด้วยนะครับก็ ผมขอร้องครับผมอยากจะ เล่นแบบขั้นเทพเหมือนเขานะครับ ก็ เอาแบบ ขั้นเทพนะครับไม่ใช่แบบ กระโหลงโป้งเหมือนผม อะไรวะเนี่ย โอ้ย คนไทย คนไทยในหัวใจนักเลงหัวใจเต็มไม่ไป โอ้ยกินกิน ไข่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 เย้ โอ้ยเหมือนแปะเอ้ยเหมือน เป็ด ไซเหน่เลยครับ โอ้ย โลกเหรอโลกเหรอโลกก็เสร็จมาแล้ว โลกก็เสร็จมาแล้วโลกก็เสร็จมาแล้ว โอ้ยแตกแล้วมันแตกแล้ว นี่ก็แตก นี่ก็แตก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 เสร็จเสร็จเสร็จผมบอกได้เลยว่าเสร็จ เสร็จครับเสร็จ เสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้ว แตกอีกแล้วครับมันแตกอีกแล้ว โอ้ชิต มันคิดว่ามันหลบทันหรือไง ปัจจุบันนี้ ตอนนี้นะครับ เราได้พบพลังงานบางอย่างนะครับคือหมีนะครับ ลินหุยลิงปิงเนี่ย กินเรียบ โอ้ยใจเย็นครับพี่น้อง ใจเย็นใจเย็น300แล้ว300การเลิกครั้งนี้ผมจะไม่เล่นอีกต่อไป เมื่อไหร่นะครับผมจะแกะเกมต่อไปนะครับถ้ามีคนกด ใน1 เดือนนะครับถ้าผมมีคนกดไลค์ มากกว่า20โอ้ยช่วยผมหน่อยช่วยผมด้วย ไม่ ก็ ไม่ไหวแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด ข่าวสารบ้านเมืองของผมนะครับไม่ชอบก็กดไลค์ชอบก็กดไลค์อะไรก็กดต้องกดไลค์กับผมด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจของผม ผมแค่เกมเน่าๆนี้เพื่อ อะไรสักอย่างก็ bye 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 นะครับ bye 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 อุ้ยจะ8 โมงแล้วนี่หว่า